สำหรับราศีนะครับที่ดวงความรักจะโดดเด่นในช่วงเดือนนี้นะครับ มีด้วยกันอยู่สามราศีนะครับ ราศีแรกเลยได้แก่ราศีสิงห์นะครับต้องบอกว่าราศีสิงห์นั้นก็มีดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์เป็นตัวแทนดาวความรักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในราศีนะครับที่จะโชคดีในเรื่องความรักโสดอยู่อาจจะมีคนเข้ามานะครับในระยะนี้หรือว่าสามารถปรับความเข้าใจกับคนรักที่มีปัญหาได้ หรือว่าเลิกลาไปแล้วก็มีโอกาส return นะครับส่วนราศีที่สองที่เด่นชัดที่สุดเลยก็คือราศีธนูนะครับ ราศีธนูนั้นเนี่ยมีดาวพฤหัสและดาวเสาร์ครับ คือเพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามที่มีคู่อายุมากกว่านะครับ หรือว่ามีคนอายุมากกว่าเข้ามาในชีวิตก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักครับ ราศีที่สามครับได้แก่ราศีกุมนะครับ เพราะนั้นต้องบอกว่าสามราศีนี้นะครับ สิงห์ธนูกุมนะครับ จึงเป็นสามราศีที่ความรักรุ่งโชคดีในเรื่องของความรักในเดือนนี้ครับ